สอพิญญา
ทรงพูดกับพระเชษฐา
ถวายบังคมเสด็จพี่
จะบอกพี่มาดีๆพระเจ้าป้า เขาไม่ใช่คนอื่นคนไกล เมื่อยามที่เจอหน้าพี่ ทำยังก็เป็นศัตรู ทำยังก็เป็นคู่อาฆาต พระเจ้า จะต้องบอกความจริงพี่มา
ขอเดชะ
พี่ท่านไขลู
ที่องค์ราชบุตรทำไปก็เพราะมีใจรัก ตาแม่กุสุมาควรไม่ควรจะโปรดเถิดพระเจ้าค่ะ
เจ้าทำแบบนี้ เสียมาถึงพี่ พระเจ้าป้า พระเจ้าป้าจะไม่เจรจากับข้าพเจ้าสักคำหรือไง สอพิญญาก็ใช่คนอื่นคนไกล ซ้ำตัวข้าเองก็ใช่คนอื่นคนไกล แต่ละแม่กุสุมาสวยอย่างนี้ไงเล่า อย่าว่าแต่สอพิญญาเลย ให้ชายนับร้อยนับพันทั่วหงสา ก็ต้องหลงไหลในความงามกุสุมา แต่พระเจ้าป้า เรื่องที่แล้วก็ให้แล้วมันไป เมื่อเรื่องมันเกิดขึ้น เมื่อมันมีปัญหาก็ต้องทำปัญหาให้มันดีที่สุด พระเจ้าป้าเชื่อใจข้าพเจ้าเถิด สอพิญญาเป็นลูกผู้ชายพอ ด้วยคำพูดของข้าพเจ้าสการวุฒิพี จะไม่ให้ท่านป้า ต้องเสียหน้าคนอื่นเขา กุสุมา ต้องอยู่ที่นี่และร่วมแต่งงานข้าจะให้สอพิญญา รับผิดชอบกุสุมาโดยชอบธรรม ท่านป้าพอใจหรือไม่
สำเร็จแล้วพระเจ้าค่ะ
เสด็จแม่
หรือถ้าไม่พอใจ จะจัดงานให้ใหญ่โตสักเพียงใด ข้าพเจ้าก็พร้อมจะทำให้ณวันนี้ ท่านไม่มีสิทธิ์เลือก สิ่งเลือกที่ดีที่สุดก็คืออยู่ที่นี่ เชื่อคำพูดของข้าพเจ้าและทุกอย่างจะดีขึ้น
นะลูกนะ เพคะ
สอพิญญา
พระพุทธเจ้าค่ะ
วันนี้เจ้ายังไม่ได้เป็นผู้นำยังสร้างปัญหามากถึงเพียงนี้ ถ้าภายภาคหน้าไม่มีพี่อยู่เจ้าจะทำตัวเช่นนี้ไม่ได้จำไว้
พี่ท่านไขลู ข้าต้องถูกเสด็จพี่ตำหนิ แต่ก็ได้สิ่งดีมาหนึ่งอย่าง ข้าจะได้อภิเษกสมรส กับตาละแม่กุสุมา
จะเป็นไรไปละพระองค์ท่าน เพียงพระเชษฐาดุด่าว่ากล่าวนิดหน่อยแต่พระองค์กลับได้กุสุมาอันเป็นที่รักมามันก็เหมาะสมกันแล้ว
แต่ช้าใหญ่เลยข้ารีบไปจัดการแต่งตัวดีกว่า
นรบดี สาวสวง ห่วงห่าง พระธิดาสุดแสน แทนห่วง เพราะหมู่ ชาวประชา ราชทั้งปวง ราชทั้งปวง ถึงคราวดวงย่อยยับ อับปราง บัดนี้ ข้าพเจ้านรบดี ต้องสูญเสียเมียและลูก และในอนาคตวันหน้า อาจจะต้องเสียเมืองแปร เพราะบัดนี้ แว่วข่าวศึกจากตองอูนั้น ได้ยกมา โดยนายทัพคือเจ้าจะเด็ด ทหาร
พุทธเจ้าค่ะ
ถึงแม้ว่า ข้า จะเท่าชะแลแก่ชรา แต่ข้าก็จะต้องกอบกู้แผ่นดินแปรนี้ไว้ด้วยสองกรของข้าสั่งทหารเตรียมกองทัพไปรับศึกตองอู
ขอเดชะ ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ
ทำไมวะ
การนี้ กระหม่อมเห็นว่าพระองค์ประดุจดังต้นไม้ใหญ่ ส่วนชาวตองอูประดุจดังลมสลาตัน การที่พระองค์จะเคลื่อนทัพออกไป เห็นทีว่าจะมีแต่หนทางพ่ายแพ้ สมควรที่จะหยุดก่อนพระเจ้าค่ะ
รานอง เจ้าเตือนสติข้า ทำให้ข้ายังคิดว่า ศึกครั้งนี้เห็นทีว่าจะยากนัก เอาละ ในเมื่อมันไม่มีหนทางชนะ เราก็ยอมปลาชัยเขาเถิด เจ้าเร่งไปเปิดประตูเมือง ต้อนรับจะเด็ด ดูใจมันสิว่ามันจะกล้าเข้ามาเชือดคอกูหรือไม่ รีบเดินทางไป
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
มายัง
มาแล้วมาแล้ว
มายัง
ว้าว
ท่านมังชงาย
อาทิตยา
ฉันกำลังมองหาใครอยู่
จะมองหาใครแต่ก็มองหาเทพยาน่ะสิ
เต้นว่ะ
เฝ้าชะแง แลไป เอ่ยหาใครเล่า สงสารเจ้า คุณวัง เอ่ยมังชะงาย
เอ้ย
เทีย
อย่างนี้เป็นเรื่องหนึ่งบ้าง
จะไปไหนมาหรือ
ได้ดูกัน
ข้าพเจ้ายัง มองหาท่านอยู่พอดีเลย
จริงหรือเปล่า ไม่ยืนอยู่ผู้เดียวเอ่ยเปลี่ยวใจกายอยากผ่อนคลายทุกร้อนเอ่ยมาผ่อนปรน
อย่าเสียงดังสิ
ถ้าแม้นว่า อาเทตยาไม่เดินมาณตรงนี้ ข้าพเจ้าจะเด็ด คงจะเหงาตายเชียว
ปากช่างหวานยิ่งนัก ข้าพเจ้าน่ะ ไม่ใช่ตาละแม่สีเมืองแปร ที่จะทำให้ท่านนั้นมาคิดถึงได้ คงไม่มีความหมายสำหรับท่านขนาดนั้นหรอกมั้ง
ทำไมคิดเช่นนี้แล้วอาทิตยา
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ข้าพเจ้ามีหัวใจ ระลึกถึงท่านอยู่เสมอนะ
จริงหรือเปล่า
เอาแล้วไอ้บ้า
อย่าหลอกเรานะ
ทีเนี้ยมึงไอ้
ไอ้อ๋อมอย่าเสียงดังสิ
กูตื่นเต้น
เดี๋ยวก็ต้นไม้บีบคอซะเลย
อาเทศเอ๋ย อาเทตยา พี่ปรารถนา เย้าหยอก
กลัวพี่ จะเด็ด กลับกลอกกลัวพี่ มาหลอกเล่นลิ้น
ช่างหน้าพิรมชมเชย จะเด็ด ไม่เลย ลาร้าง
ถ้าไม่ได้เป็น คู่สร้างกลัวอับปาง สูญสิ้น
ขอหอมกลิ่น ผิวแก้ม
จวก
ที่ปนแก้มดอกแก้ว
เงย
จะเด็ดเจ้าชู้ เขารู้กันแล้วลือไป ทุกแถว ทั่วถิ่น
ขอเพิ่มรส บท รัก ให้น้องรู้จัก รสจูบ
มันแสนสิว วิว วูบเหมือนแก้มจะบุบ จะบิน
ขอให้พี่ชมสมควร เพราะใจพี่จวนจะขาด
โอ้ยหยอดเสียงหน้าดูเลยเฮ้ย
พอเริ่มรถ บทสวัสด โอ้ยใจ จะขาด จะวิน
เห็นเขา ขึ้นเสียง เถียงกันเอ็ด
เอาพี่หนุ่ม จะเด็ดเทคบิน
เฮ้ยเช็คบิลเลยเหรอ
เสียงอะไรอ่ะ
เอาเลย เอาเลย
อะไรเนี่ย
เอา เนี่ยเอาเลยฟังอ่ะ
ทำเหมือนไม่ค่อยเต็มใจจะหอมข้าพเจ้า มีอะไรในใจหรือเปล่า เราไม่ดีตรงไหนเหรอหรือว่ามีใครอยู่ในใจอยู่แล้ว
ไอ้อ่อง
อาเทตยา
ไอ้อ่องมึงสั่นต้นไม้ทำไมเนี่ย
มึงนั่นแหละสั่น
ลิ้นน้อยๆของเจ้า
หนาวแอ
ข้าพเจ้าวิตกว่า จะรัดให้ข้าพเจ้าดิ้นตายเสียไม่รอด
ไม่
แต่การทัพครั้งนี้ เกรงว่า องค์พระอัคเทวี และกุสุมา คงจะอกสั่นขวัญหาย
กุสุมาน่ะเหรอ ท่านไม่รู้อะไรเหรอว่าตอนเนี้ย
ใช่
ท่านไขหลู่ แล้วก็ท่านสอพิญญาน่ะ ฉุดกุสุมาแล้วก็พระเจ้าป้าน่ะไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เอ้า
พูดถึงอยู่ได้
อาเทตยา เหตุไฉน เจ้าถึงเอาเรื่องเช่นนี้มาล้อเล่น เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะพูดมา ไม่จริงใช่ไหม
ทั้งหมด มันคือความจริง
เจ้ามั่นใจได้ไง และข้าจะเชื่อเจ้าได้ยังไงว่าไม่เป็นเรื่องจริง
ถ้าหากว่าท่านไม่เชื่อ ท่านก็ตามไปดูสิ ไปดูสิว่ากุสุมาอยู่หรือเปล่า
อาเทตยา
ทำไม
ขอให้สิ่งที่พูดนี้
ห่วงเขามากเหรอ
ไม่ใช่เรื่องจริงเถิด แต่ถ้าแม้ว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ ใครสอพิญญา มันกล้าอุกอาจ พาตะละแม่กุสุมาไป มันต้องเห็นดีกับข้าแน่ กุสุมา กุสุมาอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่ รอฉันก่อนสิห่วงอะไรขนาดนั้นเล่า
เฮ้ยอองเอาเฮ้ย เดินไม่ได้เอาเฮ้ยตบโท
กุสุมา กุสุมา กุสุมาอยู่ไหน แสนเอ่ยเอ่ยแสนแค้น มันอัดแน่นในอก เสียหนักนาง ร้องตวาดอื้ออึง ถึงกุสุมา ท่านเอาของของข้า ไปที่ใด กุสุมาของข้าอยู่ไหน
พระเจ้าแปลพระอ่างหัวเราะ เอ่ยเยาะเย้ย ทุดไอ้คายตองอู มาคู่ได้ กุสุมาลูกเรา เจ้าจำไว้ มิใช่ของใคร จะเชยชม
ใจเย็นนะ
ท่านนรบดี ข้าพเจ้าต้องทราบ อยากทราบเพียงคำเดียว ว่าท่าน เอากุสุมาของข้าพเจ้าไปไว้ที่ใด
กุสุมานั้นเป็นลูกกษัตริย์ เหมือนราชสีห์ ย่อมปองแต่ถ้ำแก้วสุรการ ชาติกำเนิดเจ้าเป็นใคร จะเด็ดเอ๋ย เจ้าควรก้มหน้าลงสู่พื้นน้ำ แล้วพิจารณาดูเงาของเจ้าเสียก่อนเถิด
น้ำตาแทบเดือด เป็นเลือดหยด เหมือนร่างจะหมด วิญญาณ เหมือนถูกเพลิงเผาผลาญ ให้มีอาการผิดเพี้ยน
เสด็จ พี่
เหมือนน้ำพุ ที่เดือด จนหยดเลือด กระเด็น เหมือนถูกค้อน มาประเคน เหมือนถูกกระเบน มาเคียน แขนที่จม เหมือนคมจาก เจ็บแทบกระอัก อาเจียน ข้าต้องการกุสุมาของข้าคืนมา วันนี้ถ้าไม่ได้กุสุมาเห็นดีกันแน่
ใจเย็นครับ
หยุดเถิดนะ เจ้าจะเด็ด ที่นี่เป็นเขต ห่วงห้าม จงหยุดนิสัย ใจสาม
อะไรก็ห้ามข้าไม่อยู่
เข้ามาเป็นนามเป็นเซียน ตะละแม่กุสุมา มันเด็กปัญญาเยาว์วัย จะเรียนรู้ สิ่งใด ยังไม่เข้าใจ ขีดเขียน ส่วนเจ้าจะเด็ด เจ้าชู้ อยากได้เป็นครูใกล้ชิด เพียงสอนหน่อยๆนิดๆก็ทำกระมิด กระเมียน ลูกเราอยากรู้ก็ไม่ได้รู้ เลยเปลี่ยนครู สอนเรียน
องค์นรบดี ท่านหมิ่นข้าพเจ้ามาก ท่านต้องการกุสุมาคืนมา บอกมา กุสุมาอยู่ที่ไหน
กุสุมาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเจเด็ด เจ้ามาช้าเกินไปซะแล้ว บัดนี้สอพิญญาคงจะพาเข้าสู่หงสาวดีแล้ว
ท่านตบาสัตย์กับข้าพเจ้าครั้งหนึ่ง หวังยกกุสุมาให้กับข้าพเจ้า เพื่อทำศึกกับตองอู แต่บัดนี้ ท่านต้องการอยากจะให้ เมืองแปรกับหงสา ทำลายตองอู จึงยกกุสุมาให้สอพิญญาเพราะฉะนั้นแล้ว ท่านยังมีชีวิตอยู่อีกต่อไปเลย ท่านนรบดี
เอาสิ เอาสิฆ่ากู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ไปประคองก่อนไอ้อองไปก่อนเร็ว
ไปเร็ว
ไปเลยอองไป ช่วยกูด้วย
คิดไปก็น่าสงสาร
พระองค์
เจเด็จคงจะพกความรัก และความหวังมาเต็มที่ จึงได้ผิดหวังเสียใจ ทหาร
พระเจ้าค่ะ
เวทนาเจเด็จนัก อกหักผิดหวัง เจ้าจงไปจัดการแสดง
กำหม่อม
รื่นเริง เพื่อผ่อนคลายให้เจเด็จนั้นได้หายทุกข์เถิด
อาสาพระเจ้าค่ะ
ไปรีบไป
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ บัดนี้ท่านจะเด็ดได้ตีเมืองแปรแตกแล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงที่กล่าวนะ
เป็นความจริงแน่แท้พระเจ้าค่ะ
พระราชบุตร สุดคนึง ถึงจะเด็ด ได้ข้ามเขตทำสงคราม
ตามจุดหมาย ได้ชนะ สงคราม ล้างความอาย จนชื่อกระจายเรื่องลือ ชื่อพี่ เรา
กำฉันยินดีด้วยพระเจ้าค่ะ
แผ่นดินตองอูของข้าพเจ้า จะต้องยิ่งใหญ่และเกรียงไกร เพราะฉะนั้น
พระเจ้าค่ะ
จงทำตามคำปฏิบัติ นำเครื่องอิสริยยศ ไปให้กับพี่ท่านเจเด็จ และเปลี่ยนนามเขาเสียใหม่ นามเขาหรือ คือ บุเรงนอง
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้คณะละครที่ข้าพเจ้าตะขยีหามาก็พร้อมแล้วขอให้ทุกคนติดตามชมกันได้เลย
ใหญ่คุณพี่ว่าจะหนีเอิงเอยขึ้นรถไฟ ใหญ่ไม่ไปสถานีเชอเอิงเอยดีหรือชั่ว เราเอง ชื่อ ตะโก้ ตะโก้อะไรวะ ตะโก้จืดมีเมียชื่อว่าตะโก้จา เป็นพ่อค้าเพชรพ่อค้าพลอย ก่อนที่เราจะไปขายเพชรขายพลอยต้องไปลาเมียซะก่อน ตัวเราเอ่ยใครจะไปเอิงเอยเอยขึ้นรถไฟใหญ่ไม่ไปสถานีเชอเอิงเอยดีหรือชั่ว
ใหญ่คุณพี่ ว่าจะไปเอิงเอยขึ้นรถไฟใหญ่ไม่ไปสถานีเอิงเอย ดีหรือชั่ว เราเองที่ตะโก้บูด แอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งชื่อตะโก้จาง